ปลูกมันสำปะหลัง 4,000 ไร่ทำยังไงไม่ให้เจ๊ง ปลูกมันสำปะหลังยิ่งปลูกเยอะ ยิ่งมีโอกาสเจ๊งมาก ยิ่งลงทุนสูง ถ้าบริหารจัดการไม่ดีจะกำไรหรือขาดทุนก็ยังไม่แน่นะคะ วันนี้นะคะปริมจะมาแชร์ประสบการณ์ของการทำไร่มันสำปะหลัง 4,000 ไร่ ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ไร่ของปริมนะคะ ปริมก็คือเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรา FK นี่แหละ แต่ประเด็นที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ มีเจ้าของไร่นะคะ ท่านหนึ่งปลูกมันสำปะหลังที่จังหวัดราชบุรีนะคะ พื้นที่ 4,000 ไร่ ตอนแรกก็ เป็นดินใหม่ด้วยนะคะ ยังไม่ได้มีการปลูกมันสำปะหลังมายาวนานอาจจะปลูกได้แค่ประมาณ 2 ปี แต่ในขณะที่ทำในพื้นที่เยอะขนาดนั้นเนี่ยโอกาสเรื่องของการลงทุนการใช้คนงาน การบริหารจัดการทุกอย่างเนี่ยคือต้องเป๊ะถึงจะมีกำไร ในปีแรกที่ทำนะคะ ปรากฏว่า ปีแรกก็ยังทำไม่เต็ม 4,000 ไร่ แต่ก็เริ่มมีปัญหาตรงที่ว่าเริ่มและเขาลางออกมาว่าจะขาดทุนดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปนะคะ ตอนแรกเจ้าของไร่ก็คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผลผลิตไม่ดีน่าจะเกี่ยวข้องกับปุ๋ย จึงได้โทรมาหาปริมนะคะ แล้วก็โทรมาสั่งซื้อปุ๋ยแหละตอนแรก แต่คุยไปคุยมาการทำไร่มันสำปะหลังสเกล 4,000 ไร่ขนาดนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพียงแค่ปุ๋ยอย่างเดียวนะคะ มันต้องรู้จักบริหารเงิน บริหารคนและบริหารจัดการเวลาปลูกด้วย การที่จะปลูกมันสำปะหลัง 4,000 ไร่โดยที่ไม่ใช้ระบบน้ำเลยนะคะ แล้วก็ต้องปลูกในช่วงฤดูฝนให้ทัน 4,000 ไร่เนี่ยจะทำยังไงให้ทันล่ะ มันเป็นเรื่องมาก มันไม่ใช่เป็นเรื่องมาก มันเป็นเรื่องยากนะคะ แล้วก็เรื่องเยอะนั่นแหละนะคะ เพราะว่าการที่เราจะปลูกพร้อมกันให้เสร็จทันในฤดูกาลเดียวกัน ถ้าใช้กำลังคนหรือใช้แรงงานคนปลูกใช้เป็นจำนวนมากเงินลงทุนต่อวันเยอะมากนะคะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปปริมจึงได้เข้าไปบริหารจัดการไร่มันสำปะหลังที่จังหวัดราชบุรีให้กับเจ้าของไร่นะคะ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ย เราลงไปสำรวจแปลงก่อนนะคะว่าพื้นดินเป็นยังไง ซึ่งพื้นดินทางราชบุรีนะ คือเวลาแห้งเวลามันแห้งแล้งเนี่ยก็แห้งแล้งมากเลย แล้วดินส่วนใหญ่มันจะเป็นดิน ร่วนปนทรายบางโซน แต่บางโซนที่เป็นโซนติดภูเขานี่คือจะเป็นดินร่วนปนหินนะคะไถไปเนี่ยเจอหินก้อนเบ้อเริ่มเลยนะคะ ดังนั้นน่ะพื้นที่มันจะค่อนข้างจะ slope และมีความลาดชันที่สำคัญเป็นเนินหลังเต่าค่อนข้างมากนะคะ เราวิธีการตอนแรกเข้าไปปริมเข้าไปบริหารจัดการก่อนว่า เราแบ่งฝ่ายนะคะฝ่าย หัวหน้าคนงานนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายไร่แล้วก็มี ทีม ที่ใช้งานเบ็ดเตล็ดรายวันนะคะเป็นทีมปลูก ทีนี้วิธีการปลูกเราเข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังว่าแต่ละโซนเนี่ยระยะห่างระหว่างแถว และก็ระยะห่างระหว่างต้นแต่ละโซนต้องมีความแตกต่างกันตามโครงสร้างสภาพของดินนะคะ อย่างบางโซนที่เป็นโซน slope หลังเต่า แล้วก็เป็นที่ที่น้ำค่อนข้างจะไหลลงจากเขามาโดนโซนเนี้ย ปริมจะให้เขาปลูกระยะให้มันถี่มากขึ้นนะคะแล้วก็ยกร่องสูงเพื่อที่หนึ่งการยกร่องสูงเนี่ยจะทำให้ ชะลอการ พังทลายของหน้าดินลงไปได้แล้วก็ปลูกแบบร่องคู่เพื่อการปลูกร่องคู่จะได้ให้พื้นที่ตรงนั้นมันสามารถเก็บปุ๋ยได้นะคะแต่ปัญหาที่ตามมาในระหว่างที่กำลังบริหารจัดการไร่กำลังสั่งงานในไร่ก็คือเกิดการลองของเกิดขึ้นลองของยังไงรู้ไหมคะเพราะว่าในไร่เนี่ยจะมีคนงานอยู่ อายุหลายรุ่นมากนะคะตั้งแต่รุ่นพ่อเรารุ่นอายุเยอะกว่าเราทั้งนั้นน่ะพูดง่ายๆนะคะแล้วก็จะเป็นวัยเก๋าที่เจ้าของไร่เขาจ้างมาเป็นฝ่ายไร่นะคะเป็นคนดูแลคนงานแล้วก็ช่วยคุมคนงานก็มีความชำนาญด้านการปลูกมันสำปะหลังมาตลอดชีวิตของวัยเก๋านะคะแต่พอมาเจอวิธีการบริหารจัดการและการปลูกในแบบรูปแบบที่ปริมบอกก็คือให้ปลูกร่องคู่ให้ยกร่องใหญ่ให้ปลูกระยะห่างก็คือเมตรคูณเมตรสมมุตินะคะตอนนั้น ก็มันมีหลายโซนค่ะที่เราปลูกตั้งแต่80คูณ80เมตรคูณเมตรเมตรคูณเมตร20และก็ปลูกหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะตอนแรกมีแค่ระยอง9อย่างเดียวนะคะมีแค่สายพันธุ์มันระยองอย่างเดียวเลยนะคะตอนนั้นที่ปลูกในไร่เพราะพอเริ่มปลูกไปแล้วผลผลิตมันก็ค่อนข้างที่จะได้น้อยไม่คุ้มกับ ค่าแรงรายวันที่จ่ายไปนะคะเราก็ไปเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดการลองของ โดยวัยเก๋านะคะว่าไม่ทำตาม คือมันเป็นสาเหตุให้ตัวปริมเองเนี่ยกับทีมงานต้องลงไปที่จังหวัดราชบุรีทุกเดือนนะคะเพื่อตามเก็บทำข้อมูลลงกระดาษแล้วก็เก็บสถิติการปลูกการไถ ค่าแรงงาน ทำงบต้นทุนทำงบเครื่องจักรทำงบแรงงานนะคะทั้งหมดทำเป็นงบบนกระดาษออกมาก่อนแล้วก็วางแผนตาม step ที่วางไว้แต่ปรากฏว่าหน้างานไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะหน้างานเกิดคนงานไม่ทำตามที่เราสั่ง ซึ่งเราบอกให้ปลูกแบบนึงเขาปลูกแบบนึงคำตอบที่ได้รับตอนเราถามว่าทำไมถึงไม่ทำตามเราเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยทำแบบนี้เขาปลูกมาแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดด้วยวิธีการแบบนี้อย่างเช่นปริมบอกว่าโซนนี้ให้ยกร่องคู่เขาก็บอกว่าที่นี่ไม่เคยมีใครปลูกมันสำปะหลังร่องคู่ แค่ไถขึ้นมาเป็นแถวเล็กๆแบบแหลมๆด้วยนะคะเขาบอกก็ทำแบบนี้ก็ได้ผลผลิตกันทั้งนั้นนะคะแล้วผลผลิตที่ได้กันทั้งนั้นเฉลี่ยก็คืออยู่ที่2ตันต่อไร่3ตันต่อไร่นะคะเฉลี่ยมันสำปะหลังปลูกในประเทศไทยอยู่ที่ 3.6 ตันต่อไร่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าทำแบบนี้มาโดยตลอดอ่ะผลผลิตเฉลี่ยระดับประเทศเขายังทำไม่ได้เลยนะคะดังนั้นจึงมีการเรียกประชุมฝ่ายไร่ทั้งหมดโดยเจ้าของก็มานะคะแล้วก็ถามปริมว่าปริมจะจัดการยังไงบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันค่ะพี่ช่วย ถามนำให้หน่อยก็ได้รับคำถามนำว่า ถามคนวัยเก่านะคะว่า มึงรู้ไหมโทรศัพท์ที่มึงใช้อยู่ทุกวันนี้มึงคิดว่ารุ่นปู่ย่าตาทวดมึงคิดหรือว่าเด็กรุ่นใหม่มันคิด วัยเก๋าแกก็มีสมาร์ทโฟนใช้นะ แกก็เลยนึกได้ว่าโทรศัพท์ที่แกใช้อยู่ทุกวันนี้ที่มันเป็นสมาร์ทโฟนมันก็ไม่ใช่คนรุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่นเก๋าอย่างแกคิดเนอะมันน่าจะเป็นบริษัทคนรุ่นใหม่เจ้าของก็เป็นคนรุ่นใหม่โอเคแกก็เปิดใจยอมรับมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็ ทำงานในไร่ก็ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลตามที่เราต้องการมากขึ้นนะคะแล้วก็พอเราปลูกมาได้เนี่ย มีการแบ่งแปลงทดลองด้วยนะคะเพราะว่าดิน กับพันธุ์มันสำปะหลังโครงสร้างดินบางโซนเป็นดินทรายจ๋าเลยตรงที่เป็นร่องน้ำเนี่ยจะเป็นดินทรายเลยนะคะบางโซนถ้าอยู่ใกล้ภูเขาก็จะเป็นลักษณะดินร่วนปนหินบางโซนก็เป็นดินเหนียวอย่างเดียวเลยดังนั้นเราจึงมีการจัดการแปลงปลูกด้วยการแบ่งโซนแล้วก็คัดเลือกพันธุ์มันสำปะหลังนะคะตอนนั้นรู้สึกปริมจะคัดไปอยู่ทั้งหมด นะคะมีห้วยบง60มีเกษตรศาสตร์50มีระยอง9มีเขียวปลดหนี้หรือระยอง11นะคะแล้วก็ตอนนั้นเราก็ทดลองพันธุ์ที่เรียกว่าเขียว เรียกว่าเกล็ดมังกรด้วยนะคะซึ่งตอนนั้นตอนที่ปริมไปปลูกเกล็ดมังกรดังมากนะมันมีเกล็ดมังกรจัมโบ้เกล็ดมังกรนู่นนี่เอาใครบอกว่าดีเราเอามาทำในแปลงทดลองของเราเลยนะคะสรุปแล้วตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณ7สายพันธุ์ที่เราเอามาลงนะคะมาลงปลูกทำแปลงทดลองและเก็บสถิติของการปลูกมันแต่ละสายพันธุ์ว่าเหมาะกับดินแบบไหนและก็ควรจะปลูกยังไงพอท้ายที่สุดแล้วนะคะ การเก็บผลผลิตในไร่ของปีนั้นทำให้มีกำไรนะคะเราปลูกได้เฉลี่ยก็ประมาณ8ตันต่อไร่นะคะบางโซนที่ เป็นที่ลุ่มนะคะแล้วก็ปุ๋ยไหลไปถึงเนี่ยก็ได้ผลผลิตเยอะกว่านั้นแต่ถัวเฉลี่ยแล้วนะคะซึ่งในตอนที่เราเข้าไปบริหารจัดการเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่8ตันต่อไร่แต่ว่าเรายังไม่ได้ปลูกเต็มพื้นที่ 4,000 ไร่ทั้งหมดนะคะ เราจึงมีการมาคุยกันกับเจ้าของไร่ว่าเฮียถ้าเราปลูกเต็มพื้นที่ทั้งหมดเลย 4,000 ไร่เนี่ยอัตราความเสี่ยงมันจะสูงเราเลยต้องมีการมาถัวเฉลี่ยรุ่นหลังๆนะคะปีหลังๆมาก็เลยมาแบ่งเป็นปลูกพืชผสมผสานนอกจากแบ่งปลูกมันแล้วยังมีปลูกสับปะรดมีการปลูก สับปะรดแล้วก็ล่าสุดนะคะมีการลงกล้วยคาเวนดิสเพื่อปลูกกล้วยคาเวนดิสเป็นแปลงทดลองอีก200ไร่แล้วก็สำหรับการส่งออกไปขายยังต่างประเทศนะคะนี่คือประสบการณ์ของปรีมที่ผ่านการดูแลและบริหารจัดการไร่ขนาดใหญ่คือพื้นที่ 4,000 ไร่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะซึ่งตอนนั้นปรีมก็ต้องเดินทางไปราชบุรีทุกวันจนได้มีการทำคลิปนะคะใครสามารถดูได้นะคะเป็นคลิปที่ปริมทำเก็บสถิติย้อนหลังเป็นเดือนเลยนะคะตั้งแต่เดือน1เดือน2เดือน3เดือน4จนไปถึงการขุดรวมไปถึงการใช้เครื่องจักรในการใช้ในไร่ด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะขอฝากปุ๋ยของ FK ไว้ด้วยนะคะตัวที่1นะคะน้ำยาแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังกรูโซกแช่แล้วหัวดกนะคะแล้วก็ตัวที่2หากดินนั้นผ่านการปลูกพืชมายาวนานต้องการที่จะเพิ่มอินทรียวัตถุในดินปรับโครงสร้างของดินและ ช่วยเรื่องของลดค่าความเป็นกรดด่างก็ใช้ตัวฟาร์มิกตัวนี้ได้นะคะ อยากเร่งต้นเร่งโต มันสำปะหลังแตกดีมากแตกยอดดีใบเขียวเข้มโตเร็วยอดพุ่ง FK1 ตัวนี้ฉีดพ่นในระยะ 1-3 เดือนนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนะคะ ปุ๋ยลูกรัก FK-3C นะคะ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังนะคะ ใช้ฉีดพ่นทางใบ ปุ๋ยทางใบ ใช้ตั้งแต่เดือนที่ 3 เป็นต้นไป 4 5 6 7 พ่นได้หมดนะคะ ตัวนี้ใช้ระเบิดหัวมันโดยเฉพาะค่ะ สนใจสั่งซื้อกดในตะกร้าได้เลยค่ะ